นี่ครับวันนี้จะมาสอนวิธีปลดล็อกรหัสไอ้กุญแจนี่ครับกุญแจมันหายครับ แต่ว่าก่อนอื่นซื้อมามันก็ต้องมีดอกสำรองนะครับ เอาใส่ดอกสำรองนี่ครับ นี่ผมบอกครับอันแรกก็ ดึงตัวนี้ออกครับ ถ้าบอมันยังปิดอยู่ก็เอาตัวนี้ ขันเข้านี้มันก็จะปลดล็อกอันนี้ หัวได้ ตัวนี้ ก็มา ปลดล็อกแล้ว แล้วก็จะมีจุกสีแดงกับสีน้ำเงินครับ ผมเอาออกครับรอบหนึ่ง แล้วก็ดึงจุกปิดออก จุกปิดออกก็มันก็จะมี อันนี้อยู่ในถุงเครื่องมือ แล้วก็เอาตัวนี้ จุกไป ปึ๊บ ไฟนี่ก็จะโชว์ขึ้น ปึ๊บ แล้วเราก็ใส่รหัส ตามนี้ครับตามที่มันมีอยู่ในอันนี้การ์ดตัวนี้ครับ รหัสตัวสุดท้ายครับ ปั๊บ ถ้ากระพริบแล้วก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ ติด กำเบรกให้นะ น่ะเรียบร้อยครับติดนะครับ ถ้ากุญแจหาย แต่ว่าตรงมีตัวนี้ครับ ถ้าบ่มีนี่เปิดบ่ได้